มันมีบุญนะป้อนใส่ดูมันโอ้โห ลูก ประเคนใส่ปากเลย อืม เล็กนะ
เดี๋ยวมันจะงับมือนะพี่พี่อย่าไปใกล้มือมันขนาดนั้นนะ
ไม่หรอก ฟันมันคม
ใช่พี่ อ่ะกินไป
แล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันอิ่มหรือยังนะ ไม่อย่าไปอย่างนี้ดิ เราเทไปทั้งอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
กลัวมันไงมันมาใกล้อ่ะ
ไม่ต้องกลัวมันไม่นะ ไอ้นี่มันไม่ยอมกินเลยมันหดหัวเข้าไป เมื่อยว่ะ
พี่ ขึ้นมาแล้วเหรอ
กลัวทำไมอ่ะ
กลัวดิ
อ่ะแล้วพวกนั้นไปไหนแล้วผู้หญิงสองคน
ไม่รู้ <coughs>
ไม่ต้องกลัวเต่ามันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
พี่อย่าให้ใกล้มือดิ พี่มือ
โอ้โหฟันมันคมนะดู ดูมันงับไปทั้งอันเลยดูน่ากลัวนะ